เรียนท่านคณะกรรมการในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวดลยา วงษารัตน์ ครูโรงเรียนวัดโคกหม้อประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ราชบุรีเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยศิลปากร เกียรตินิยมอันดับ 2 อายุราชการ 6 ปี 5 เดือน เป็นครูผู้สอนรับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วันนี้จะมาเล่าถึงสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบดังนี้ 1. ด้านบริบทของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนวัดโคกหม้อประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลปากแรด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี บนพื้นที่ธรณีสงฆ์ เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน 137 คน ด้านสภาพแวดล้อมอยู่ในเขตชุมชน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนจำนวน 5 หมู่บ้าน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พื้นที่ตั้งโรงเรียนอยู่ในชุมชนและโรงงาน ซึ่งมีชาวต่างด้าวทำงานอยู่มาก ดังนั้นเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนจึงเป็นนักเรียนต่างด้าว นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงยังมีโรงเรียนเอกชนชื่อดังมากมาย จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โรงเรียนมีนักเรียนน้อย ขาดการร่วมมือกันพัฒนา ร่วมมือร่วมใจในการขับเคลื่อนด้านการศึกษา ในเรื่องของการเรียนต่อในโรงเรียนใกล้บ้าน อีกทั้งผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพพนักงานโรงงาน ต้องทำงานล่วงเวลาจึงไม่ค่อยมีเวลา ทำให้ไม่ค่อยได้ใส่ใจการเรียนของบุตรหลานมากเท่าที่ควร ด้านที่ 2 ด้านนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนทั้งหมด 24 คน แบ่งออกเป็นเด็กไทย 12 คน และเด็กต่างด้าว 12 คน คนต่างด้าวที่มาเรียนส่วนใหญ่จะมีอายุเกิน และไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ ทำให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด อีกทั้งยังต้องให้นักเรียนต่างด้าวที่พอจะสื่อสารภาษาไทยได้ ช่วยแปลภาษาไทยถ่ายทอดต่อให้เพื่อนฟัง จึงจะสามารถเข้าใจในบทเรียนได้ นอกจากนี้นักเรียนต่างด้าวบางคนที่พอจะเข้าใจในภาษาไทย มีปัญหาเรื่องการพูดออกเสียงที่ไม่ชัด สื่อสารได้ไม่ชัดเจน ทำให้การจัดการเรียนการสอนมีความล่าช้า ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ด้านการอ่านและการเขียน ด้านการสื่อสาร และด้านกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบของนักเรียน อยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดเป็นอย่างมาก 3. ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย พบว่าโรงเรียนแห่งนี้มีการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมาใช้รูปแบบการสอนเป็นแบบออนไลน์ทั้งหมด เนื่องจากสถานการณ์โควิด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยังเป็นชั้นที่เล็ก ในการเรียนออนไลน์ควรมีผู้ปกครองช่วยสอนอีกทาง แต่ด้วยอาชีพของผู้ปกครองทำได้เพียงให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน จึงส่งผลให้นักเรียนในรุ่นนี้มีความถดถอยในการเรียน ขาดทักษะต่างๆที่จำเป็นในการเรียนวิชาภาษาไทย เช่น การอ่านและการเขียน ในการอ่านภาษาไทย สิ่งที่นักเรียนควรจะจดจำได้ก่อนคือพยัญชนะและสระ สำหรับพยัญชนะ นักเรียนพอจะมีพื้นฐานจากการเรียนระดับชั้นอนุบาลมาบ้าง ส่วนสระมีเนื้อหาค่อนข้างมาก ต้องอาศัยการฝึกฝน ซ้ำ ย้ำ และทวน สระเดี่ยวนักเรียนพอจะจดจำได้ แต่สระที่ค่อนข้างยาก คือสระที่มีการเปลี่ยนรูปไปจากเดิม เมื่อมีตัวสะกด ดิฉันเห็นว่า ในการจัดการเรียนการสอนสระที่มีการเปลี่ยนรูป นักเรียนไม่สามารถจดจำเนื้อหาในวิชาที่เรียนได้ รวมถึงผู้ปกครองที่บ้านเป็นชาวต่างด้าว และต้องทำงานล่วงเวลาจึงไม่สามารถสอนนักเรียนได้ จากปัญหาและความสำคัญนี้ ดิฉันจึงได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาวิธีการแก้ไขปัญหา รวมทั้งวางแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ตรงกับตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ตลอดจนเทคนิควิธีสอนที่สอดคล้องกับระดับปฏิบัติที่คาดหวังตามวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมิน โดยได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 1 ชั่วโมง ในเรื่องสระเอะ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมปฏิบัติแบบกลุ่มการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมกลุ่มที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ ได้ฝึกการทำงานกลุ่ม และระดมความคิด เพื่อหาคำตอบให้ถูกต้อง กิจกรรมล้างผัก ได้ฝึกทักษะการอ่าน และฝึกความมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากนี้ ครูได้ใช้คำถามกระตุ้นความคิด ให้นักเรียนรู้จักสังเกต เปรียบเทียบลักษณะของสระเอะที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด เพื่อนักเรียนจะได้สร้างความรู้ที่คงทนด้วยตัวเอง อีกทั้งครูได้กระตุ้นความสนใจของนักเรียน ผ่านการร้องเพลงพร้อมใส่ท่าประกอบ ทำให้สามารถเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงกิจกรรมเกมการศึกษา เกมสุ่มเขียนตามคำบอก คำที่ประสมด้วยสระเอะ เพิ่มความกระตือรือร้นในการเรียนและได้ฝึกทักษะการเขียนอีกด้วย ในขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการเรียนการสอน ดิฉันได้มอบหมายให้นักเรียนทำชิ้นงาน โดยเลือกตามความสนใจของนักเรียน ให้เขียนคำที่ประสมด้วยสระเอะ ทั้งแบบที่มีตัวสะกดและแบบไม่มีตัวสะกด ซึ่งห้ามซ้ำกับในห้องเรียน เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องสระเอะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ผลการแก้ไขปัญหาหรือผลการพัฒนา นักเรียนในรายวิชาภาษาไทย จากการจัดกระบวนการเรียนการสอนในเรื่องสระเอะพบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของรูปสระเอะได้ คิดเป็นร้อยละ 87.5 สามารถอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอะได้ คิดเป็นร้อยละ 95.83 สามารถเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอะ คิดเป็นร้อยละ 87.5 และมีความตั้งใจในการอ่านและเขียน คิดเป็นร้อยละ 100 จากกิจกรรมต่างๆที่ครูผู้สอนให้ออกแบบนี้ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะในการเรียนรู้ สามารถทำกิจกรรมฝึกทักษะต่างๆได้อย่างถูกต้อง และมีผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในคาบเรียน อันจะส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา และเกิดความภาคภูมิใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองอีกด้วย ดิฉันมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ รู้สึกมีพลังในการถ่ายทอดความรู้และทักษะที่จำเป็นให้กับเด็กๆที่นี่ ดีใจที่ได้เห็นพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียน ได้เห็นถึงความสำเร็จความก้าวหน้าของนักเรียนจากการจัดการเรียนการสอนที่คนเป็นครูได้อบรมบ่มเพาะต้นกล้าความรู้ ได้ถ่ายทอดทั้งความรู้ด้านวิชาการ ทักษะการทำงาน การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นส่งเสริมและปลูกฝังด้านคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดำเนินชีวิตด้วยหลักความดี เป็นบุคคลที่มีความรู้ควบคู่คุณธรรม และศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ด้วยตนเองอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไป สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมการประเมินการสอนดิฉันในครั้งนี้ และดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ที่ได้สื่อสารให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนานักเรียน และได้เรียนรู้ได้เข้าใจบริบทในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในโรงเรียนวัดโคกหม้อประชาสามัคคีแห่งนี้ บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ